มาติดตามบทวิเคราะห์ทางการเมืองนะคะ เรื่องพรบปรองดองทั้ง สี่ ฉบับโดยแม่ลูกจันทร์ค่ะ ได้มีการวิเคราะห์ไว้ว่าควรถอนร่างกฎหมายปรองดองออกจากวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพราะไม่ทำให้เกิดการปรองดองได้จริง ไปติดตามจากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ คอลัมน์สำนักข่าวหัวเขียวโดยแม่ลูกจันทร์ เรื่องถอนออกไป เพื่อสลายเงื่อนไขความขัดแย้งที่จะนำไปสู่วิกฤตการเมืองบานปลายและอาจกลายเป็นสถานการณ์บานทะโร่หุบไม่ลง แม่ลูกจันทร์ขอเรียกร้องบิ๊กบังและผู้เสนอร่างพรบปรองดองทั้งสี่ฉบับให้ตัดสินใจถอนร่างกฎหมายปรองดองออกจากวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรโดยเร็ว ถอนออกไปเลยไม่ใช่เลื่อนการพิจารณา ถอนฟืนออกจากกองไฟให้สิ้นเชื้อเพื่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีเพราะร่างพรบปรองดองไม่ทำให้เกิดความปรองดองได้จริงมีแต่จะยิ่งทำให้เกิดความไม่ปรองดอง แถมเนื้อหาในร่างกฎหมายยังเป็นปัญหาในตัวของมันเอง สรุปว่าการชิงสุกก่อนหามเร่งรีบเสนอร่างพรบปรองดองเข้าสภาสุดท้ายก็ไปไม่รอดจอดไม่ตรงแจว แม่ลูกจันทร์ย้ำอีกครั้งว่าต้องถอนร่างพรบเจ้าปัญหาออกจากสภาโดยเร็ว ส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญถอนไม่ได้ต้องเดินหน้าต่อไป ถึงแม้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งห้ามรัฐสภาลงมติเห็นชอบวาระสามจนกว่าจะได้รับอนุญาตจากศาลรัฐธรรมนูญ แม่ลูกจันทร์ยังเห็นว่าการแก้รัฐธรรมนูญควรเดินหน้าต่อไป เพราะศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจก้าวก่ายแทรกแซงการทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติคือรัฐสภาซึ่งเป็นตัวแทนปวงชน เนื่องจากรัฐธรรมนูญได้แยกอำนาจนิติบัญญัติกับอำนาจตุลาการออกจากกัน ข้อสำคัญคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญในกรณีนี้ก็ไม่มีกฎหมายรับรอง ทำให้เกิดข้อกังขาว่าศาลรัฐธรรมนูญไปเอาอำนาจที่ไหนมาเบรกรัฐสภาหรือศาลรัฐธรรมนูญใช้อำนาจเกินขอบเขตอำนาจที่ตัวเองมีจุดนี้แหละที่กำลังกลายเป็นประเด็นร้อนทางการเมืองถึงขั้นลงชื่อยื่นถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกันอึกทึกคลึกโครม แม่ลูกจันทร์กราบเรียนว่าการเข้าชื่อถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญข้อหาใช้อำนาจขัดรัฐธรรมนูญไม่ใช่จะถอนกันง่ายๆเหมือนถอนขนจักแร้นะคุณโยม เพราะต้องใช้เสียงไม่น้อยกว่าสามในห้าของสมาชิกวุฒิสภาหรือต้องมีสวสนับสนุนเก้าสิบคนจากทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคน แต่ แต่ถ้ามีหลักฐานชัดเจนโอกาสที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะโดนถอนตกเก้าอี้ก็มีความเป็นไปได้เช่นกัน โดยเฉพาะกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญลงมติรับคำร้องของสสฝ่ายค้านและกลุ่ม สี่สิบ สวที่ยื่นคำร้องว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของรัฐสภาอาจเข้าข่ายล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย ปัญหาอยู่ที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้ผู้ร้องต้องยื่นข้อกล่าวหาต่ออัยการสูงสุดเสียก่อนตามขั้นตอน ถ้าอัยการสูงสุดสอบสวนแล้วเห็นว่าคดีมีมูล อัยการสูงสุดจะเป็นผู้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเอง ฉะนั้นการที่ศาลรัฐธรรมนูญรีบร้อนลงมติรับคำร้องโดยไม่ผ่านอัยการสูงสุดตามมาตรา หกสิบแปด ของรัฐธรรมนูญ กลายเป็นศาลรัฐธรรมนูญขัดรัฐธรรมนูญเสียเอง อันหนึ่งแม่ลูกจันทร์พยายามมองแง่ดีมองว่าศาลรัฐธรรมนูญอาจเห็นความจำเป็นบางประการที่ต้องรีบเบรกการแก้รัฐธรรมนูญเร่งด่วนก่อนที่รัฐสภาจะให้เห็นชอบผ่านวาระสามอย่างเป็นทางการ แต่โดยส่วนตัวแม่ลูกจันทร์สนับสนุนการแก้รัฐธรรมนูญ เพราะเห็นว่าประเทศไทยควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มาใช้แทนรัฐธรรมนูญฉบับปนเปื้อนสารพิษเผด็จการ ข้อสำคัญรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะคลอดออกมาใช้หรือไม่ประชาชนจะเป็นผู้ออกเสียงประชามติว่าจะเอาหรือไม่เอา ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจแทนประชาชน ถ้าทุกฝ่ายเข้าใจหน้าที่ตัวเองเรื่องสั้นก็ไม่กลายเป็นเรื่องยาว